ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับทางช่องภูมิเจริญวังสามหมอรถยนต์มือสองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีรถกระบะนะครับ ตัวแต่งนะครับสวยๆมารีวิวให้ลูกค้ารับชมอีกเช่นเคยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็น โตโยต้า วีโก้แชมป์ นะครับ สมาทแค็บ E ตัวเตี้ยนะครับปี สองพันสิบสอง นะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมแม็กแต่งท่อแต่งใส่ให้เลยนะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่น นะครับเดี๋ยวเชิญลูกค้ารับชมรีวิวรอบคันได้เลยครับผม
เห็นเธอเดินมาทางหน้าประตูยังเฉิดฉายสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปไกลๆ อ๋อ เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆ อ๋อแค่เพียงมองแล้วเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมก็ช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองกว่าเรากับเหมือนเธอนั้นเชื่อชวนใจเอ่ยก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูให้มองยังไงก็ไม่เบื่อในลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวายหัวใจพี่จะวายส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่โสดเห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆ อ๋อแค่เพียงมองแล้วเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมก็ช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองกว่าเรากับเหมือนเธอนั้นเชื่อชวนโอ้ใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูให้มองยังไงก็ไม่เบื่อในลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวายหัวใจพี่จะวายส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูให้มองยังไงก็ไม่เบื่อในลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวายหัวใจพี่จะวายส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่โสด เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆอ๋อแค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมก็ช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองกว่าเรากับเหมือนเธอนั้นเชื่อชวนโอ้ใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อถ้าพี่น่าถูกใจหนูให้มองยังไงก็ไม่เบื่อในลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะว่า
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องภูมิเจริญวังสามหมอรถยนต์มือสองด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Smart Cab E นะครับตัวเตี้ยนะครับปี สองพันสิบสอง นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับสนใจสามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับผม ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่สาม สามเจ็ดสี่หก นะครับภูมิเจริญวังสามหมอรถยนต์มือสองสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ยังไงก็